ตรีประสานแสงสิริรักษ์ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรพร้อมด้วยพันเอกณรงค์ศักดิ์เจริญชัยผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สิบสี่เดินทางไปที่บ้านเลขที่ หนึ่งห้าห้าทับหนึ่งนะคะที่บ้านหมื่นรือชัยหมู่ห้าตำบลพบพระอำเภอพบพระจังหวัดตากซึ่งบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายจากการสู้รบระหว่างทหารรัฐบาลเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยเชื้อสายกะเหรี่ยงบริเวณแนวตะเข็บชายแดนบ้านทิบาโบจังหวัดเมียวดีของเมียนมา โดยได้มอบกระเบื้องมุงหลังคาและสิ่งของปลอบขวัญนะคะพร้อมกับจัดกำลังพลจากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่สิบสี่เข้ามาช่วยซ่อมแซมหลังคาบ้านที่โดนกระสุนปืนชนิด อาร์ พี จี จนได้รับความเสียหายซ่อมแซมดูแลจนแล้วเสร็จค่ะ ทั้งนี้ผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรระบุนะคะว่าสถานการณ์ชายแดนในฝั่งเมียนมาตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดและอำเภอพบพระจังหวัดตากเนี่ยยังคงมีการสู้รบกันระหว่างทหารรัฐบาลเมียนมากับกองกำลังชนกลุ่มน้อยเชื้อสายกะเหรี่ยงอย่างต่อเนื่อง หากว่ามีกระสุนปืนตกข้ามมายังฝั่งไทยก็จะมีมาตรการในการแจ้งเตือนค่ะโดยที่จะใช้กระสุนควันก่อนพร้อมจะประท้วงผ่านทางคณะกรรมการส่วนท้องถิ่นไทยเมียนมาหรือ ที บี ซี นอกจากนี้ได้แนะนำให้ประชาชนทำหลุมหลบภัยเอาไว้ทุกหลังคาเรือนเพื่อความปลอดภัยในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินด้วยแต่ถ้าได้รับผลกระทบรุนแรงขึ้นก็ได้มีการเตรียมแผนอพยพประชาชนไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยแล้ว ทางด้านของกองกำลังนเรศวรและเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจะดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนคนไทยอย่างดีที่สุด ส่วนพื้นที่แนวตะเข็บชายแดนบ้านที่บาโบฝั่งเมียนมาก็มีกลุ่มผู้หนีภัยชาวเมียนมาที่ยังไม่ตัดสินใจข้ามมายังฝั่งไทยโดยพักอาศัยอยู่ที่บริเวณริมแม่น้ำเมยชั่วคราวประมาณสามร้อยห้าสิบคนค่ะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงของไทยได้ส่งสิ่งของไปช่วยเหลือตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วจากนั้นผู้บัญชาการกองกำลังนเรศวรก็ได้ไปติดตามการให้ความดูแลกลุ่มผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาซึ่งมาพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวคอกวัวมหาวันเมยโค้งตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดจำนวน สามพันหกร้อยยี่สิบห้า คนโดยได้จัดอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคและมีการตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องค่ะ
ก็สืบเนื่อง